ເພື່ອຖວາຍພະສົງ ຈິດໃຈເປັນພົມມະຈານ ໃນອະນາຄົດຕະການ ນານເທີນ ມາ นิมยังพันตปริวรานิ ปริคันหตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะภัตตาหาร พร้อมทั้งเครื่องบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้า จงอนุโมทนา
ลอยกระทง
พ่อไงเพื่อนโยมมาเร็ว
มีส้มตำซึ่งเป็นส้มตำหรือ
พี่น้องศรัทธา พุทธศาสนิกชนทุกท่านนะครับ ที่มาร่วมงานบุญลอยกระทง
ครั้งนี้ แล้วก็ วัดใหม่
พระสิบ พร้อมพระพุทธรูปด้วยนะครับ พระสิบก็ขอเรียนเชิญศรัทธาทุกท่าน ได้มาเข้าแถว ใส่บาตรนะครับ ด้านหน้า แล้วก็รู้สึกว่าบรรยากาศวันนี้จะเป็นการ สว่างหรือว่า ก็ความ ร้อนนี้ ก็ไม่ค่อยมากมาย นะครับ ทุกท่านนะครับ
เดี๋ยว
ก็ เชิญทุกท่านนะครับเข้าแถว เป็นวงวันนี้นะครับ ทยอยกันมา อย่าลืมนะครับหลังจากที่ ผ่าน เรามา บรรยากาศอากาศนะครับ เดี๋ยวนี้ พิธีของเรา หลังจากลอยกระทงแล้วนะครับ ดวงวิญญาณก็จะปีใหม่นะครับเป็นพิธีสากล ซึ่งทางวัดเราก็ ยังไงก็ตาม เราก็ถือว่าเราได้ รักษาอนุรักษ์ วัฒนธรรมประเพณี ท้องถิ่น บ้านน้อย และก็เปิดโอกาสให้ญาติโยมได้มาทำบุญแล้วก็ขอขอบคุณ แม่ครัวและทุกๆท่านที่เตรียมงาน ซึ่งเวลาเตรียมงานของเราก็เป็น ช่วงระยะสั้นนะจากระยะยาวได้แล้วก็ว่างโอกาสที่จะให้พวกเรา ได้ทำบุญนะครับ แล้วก็ทำบุญ ในสายฝน ก็ได้มาเสร็จแล้ว ก็เชิญมาร่วม อาการกุศลกันที่ ท่านก็อาจจะมองว่าท่านพระครูท่านไม่อยู่นะครับไป ทอด กฐินที่เมืองไทยเมื่อหลังจากกฐินเสร็จนะครับวันนี้ก็มีท่านรองเจ้าวาด พระอาจารย์พิพัฒน์นะครับวันนี้ทำหน้าที่เป็นประธานคณะสงฆ์ในการ จัดงานลอยกระทง แล้วก็ขาดบุคลากรไปบ้างแต่ยังไงเราก็ยังมีความศรัทธา ร่วม ช่วยกันนะครับ ตั้งแต่ คนละไม้คนละหน้าที่คนละมือก็จะช่วยกันเข้ามา ครับ รับอาหารบิณฑบาตอยู่นะครับ ยังพอมีเวลา พวกเราได้ เอาข้าวเข้าไปประเคน ด้านในนะครับ
ทำไมทำหน้าอย่างนั้นอ่ะ
เข้าไปประเคนด้านในได้
ยิ้มหน่อยหนูยิ้มหน่อยลูก ซ่าซ่าเริ่ม
แต่ว่า อากาศวันนี้
ยิ้มแล้ว
แปลกๆมาก สายฝนนิดเดียวที่ ตอนเย็นเราก็ได้แต่ภาวนาว่า อย่าให้มีสายฝนลงมาเลยขอให้งานวันนี้เราได้ราบรื่น สะดวกครับจน จบงานครับ นะครับทำรอไว้แล้วก็ญาติโยม ซึ่งความเป็นมาของกระทงนั้นก็ เป็นทางพุทธกาลนะครับได้สืบสานมาในช่วงไม่กี่ร้อยปี นะครับก็เป็นการได้ ขอขมาหรือให้ขอขอบคุณ น้ำพระคงคานะครับภายใต้แสงไฟ นะครับ บางคนก็ถือว่าเป็นการ
โอเค
ลอย ก่อนที่จะสิ้นปีนี้ต้อนรับปีใหม่ว่า สิ่งที่ไม่ดีหรือว่า อะไรที่มันโรคภัยไข้เจ็บที่ผ่านมาในชีวิตตลอดปีก็ให้มัน ไปกระทงแล้วไปในสายน้ำ นะครับความคิดเช่นนั้นแล้วแต่เราเจตนาแต่สิ่งหนึ่งที่เราทำระหว่างลอยกระทง
เอาพี่กาแฟมา เอาคุณเล็กคุณเล็ก
ซึ่งปีนี้เรา
เด้อพากันนั่งผ่อนเด้อ
โอปาจิตวานิรุนจันติเตสังโฆปัสโมสุโข อานิจจาวัตสังขาราอุวาตวยธัมมิโน โอปาจิตวานิรุนจันติเตสังโฆ
เออ
เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปปปติ อิจิตังปฏิตังตุมัง ขิปเมวะ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะถามณิโชติระ
รอขอฟื้นฟู คอยรับหนูคืนสู่ ห้องสักกวา สักกวาหน้าหนาว สาวคนสวยวันนี้อากาศ
ห้องน้ำค่ะ ไปห้องน้ำ
นักร้องท่านต่อไปเตรียมตัวนะครับ
แล้วเขาจะทำพิธีถวายพระพรด้วยเหรอคะ เดี๋ยวเขาจะรำถวายพระพรด้วยเหรอคะตอนจะกี่โมงคะ
ยืมเหตุผลอยู่ทางป่า
ไป นะคะ สั่งให้
ไม่ครับเดี๋ยวสั้นใหม่ก่อนครับผม
ไปกินไข่
ขอบคุณมากครับผม
ที่ผา สักวาหน้าหนาวคืนห้อง มาท่องสักวา เสียงเลยนะครับ
Two shot.
Yeah, picture or video?
16440 Ludlow Street. คบมากี่ปีกี่เดือนได้เป็นแค่เพื่อนเท่านั้นเองหรือ ขอถามเธอหน่อยถามใจเธอหน่อยถ้าหากเป็นเธอ จะรักนั้นหรือเพื่อนกัน เคยอยู่ใกล้ชายปานนั้นหรือว่าอัตภานเปลี่ยนตอนเจอเขา ใจดันทุรัง มันดื้อมันรั้นจะเอาเจ้า ไม่ได้ เราทำว่าเพื่อน ฝนตกก็ยัง ถ้าตกไม่แรงนะครับก็จะยังอยู่บนเวทีนะครับแต่ถ้าตกแรงก็ต้องลงไปตรงนั้นนะครับ
ฝนก็ไล่ไม่ได้ครับ VIP เป็นช่วงเวลาพิเศษอยู่ครับ
เป็นเพื่อนไม่ได้ เพราะใจมันอยากเป็น สายตา ไม่ได้เป็นแฟนให้เป็นผู้สอนก็ได้นา เราทำ ว่าเพื่อน ผ่านไปนะครับ ลองดู ความห่วงใยของ ชาตินี้ไม่ได้ ส่วนความสมหวังของคนไทย
ถวาย วัดบ้าน กันทำอาหารพรุ่งนี้ ไก่สาม
ไม่พอยาก ความห่วง
ใช่
ดูแลตัวเอง แต่ก็เป็นอย่าง มีเปิดทางสดใส ชาตินี้ให้ได้ทุกอย่ เป็นไงครับคุณผู้ชมพอฟังได้นะครับขอบคุณมากครับก็โอ้โห ที่ติดต่อให้นะเอาฟังอีกเพลงหนึ่งกว่าน้องเพจจะพร้อมนะครับ จะได้เจอ กัน เลยอยากจอง ที่ว่าง ข้างๆเธอ เสียงใจละเมอว่าใช่แล้วเธอส่งสายตาถามกัน อยากจอง ที่ว่าง อยากจอง
อ้าว เอา
ไม่น่าอยากจะขายกระทงให้หมด
แล้วแต่
เหลือไว้ทีหลังอีกก็ได้ครับเดี๋ยวท่านใดที่ยังไม่ได้ลอยมาลอยทีหลังก็ได้นะครับ
ถ้าพนมมือยก กระทงขึ้นใส่หัว แล้วก็นำพาว่า พร้อมแล้วเนาะ พากันเตรียม เอาว่าตาม ตรงไหนก็ได้ยืนก็ได้นั่งก็ได้
ยืนรอบสระนั่นนะครับ รอบสระนั่นนะครับ สระน้ำเรือ
อาภิปูเช ปูเชมะ
ปูเชมะ
อิมินาสการะนะ
อิมินาสการะนะ
สังฆัง
สังฆัง
ปูเชมะ
ปูเชมะ
ตายะ
อัฏฐกายะ
นามัทายะ
นามทายะ
ทิยา
รัตยา
ภูมิเน
ภูมิเทมะ
ยัง
มะยัง
ปฏิเปนะ
ปฏิเปนะ
มุนิโน
มุนิโน
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะพระบาท
รอยพระพุทธบาท
ที่ตั้งอยู่
ที่ตั้งอยู่ที่โน้น
ณ ด้วยประทีปนี้
ด้วยประทีปนี้
การบูชา
ทั้งหลาย
สิ้นการนานเทิน
สิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ
สาธุ
กระทง ลงก็ตั้งจิตอธิษฐานก่อน ทีนี้ก็มอบให้ พิธีกร นะ ธงชัยของเราโฆษกประจำวัดเนาะ
ตั้งจิตอธิษฐานนะครับขอให้ตัวเราครอบครัวเรานะครับ
เขาเอง ค่อยไปได้ถามดอก ตาม ลูกตามหลานเล็กน้อยค่อยนี่แหละ
เสร็จแล้วก็อย่าเพิ่งกลับนะครับมาสนุกสนานกับเวทีกันก่อนนะค
พอดีครับพี่น้องฝนตกเข้าพอดี ลอยกระทงโอ้ยโชคดีครับบุญบ้านเฮาปีนี้ทั้งซุ่มทั้งเย็นนะครับ ในเช่นนั้น ในทั้งบุญในทั้งความสุขความเย็น เอาพี่น้องบัดนี้ก็ได้กินข้าวกินน้ำแล้วผู้ใดมาฮอดแล้วเพื่อกินข้าวกะ เฝ้าหาอยู่ สุขอยู่ในเมืองคน ทำบุญแล้วก็ฟ้อน นี่ นักร้องหมอฮักหมอลำหมอลำมาก ตามพญาพี่น้องทานเอาฟังมาแล้วมวนพี่น้อง ลำลองตื่นความเหงาสักหน่อยเป็นไง ฝากให้แม่ครัว
ผมเป็นเจ้าเจ้าของหน้าที่ ผู้ปลูกลูกของผมเอง นะอย่าเพิ่งกลับนะครับเดี๋ยวมาลำวงในหน้าเวทีฝนไม่ตกแล้วเนี่ยแก้หนาวเลย แล้วก็ให้โอกาสคณะแม่ครัวเรามาฟ้อนมาลำด้วยกันสนุกด้วยกัน ก็มาสนุกด้วยกันอากาศจะเย็นนิดนึง ก็ชุ่มเย็นนะครับ ถือว่าให้ชีวิตของเราชุ่มเย็นเป็นสุขนะครับ ก็ ใกล้จะถึงเวลาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับเราก็ยังจะมีงานฉลอง ปีใหม่ด้วยนะครับในเดือนมกราคม
เพิ่น ทาง อาย ลานาเลยอายแต่รุ่นแต่ตายกินสุราอาบน้ำเหล่า ผู้ใดเว้าบ่ได้ยิน ความหวังความขาดสิ้นเหลือแต่กินความเจ็บความหนาวเหน็บในหัวใจ ได้เพิ่งไฟแต่บ่พอชีไว้ สาวคนสวยเจ้าลืมอายน้องมาผู้นี้ได้ จำได้ ห้องกับพี่ อายแล้วก็ใช้คนนี้เอิ้นว่าพี่ ลา เลยคนที่ไม่เคยช่วยใจเลยเปจะได้ กันเคยมักบัดทางกันจะลืม อาย เพื่อเข้าใจ ผู้ว่าสายน้อง ลูกอีสานเลือดหมอลำ ที่หน้าดังโอ้ ยเมืองไทย โอ้จะตั้งทานใจหาย แฟนแฟนไม่อยู่ สุข และสาธุเด้อ ลูกอีสานพื้นบ้านไม่มีมูล การุณ ด้วยนะแฟนทุกคน มีหลายล้นพระเอกไม่ผมดังมาลองฟังตีชมมาส่วนผมจะลำลองลมไม่โลง ไม่ลงยำนมพันต้องให้เสียงทองลำมวนพัดไปไกลให้แฟนแฟนคอยสวนผมไว้ในใครขอให้ได้มีอยู่มีกินศิลปินอาศัยคนฟังจะเน้นดังดีใดตบมือให้มาไล่ไทยแน่กำลังใจบ่มีมาต้องแย่ถอยแน่ครึ่งลำสาวแก่กำเขตทิ้งทั้งใจให้ไหลมาโฮมซอยกันเด้อเจ้า อ้อนคนเขาหัวลูกอาพ่อแม่สิบนิ้วกลมประนมมือหักแท้ขอเว้ากล่าววอน กลุ่ม
เชอะเชอะเชอะโอ้ยเด็กผู้บ่าวหน้าห่านมาแล้วปะเนี่ย ผู้บ่าวผู้เดียว แดนเซอร์มาซอยแรงใจอายนะ เชอะเชอะเชอะ โอ้ยที่ขาประจำเวียน
แก้วเสียงหวานผ่านบอระบือ เกิดมือเคยซื้อ ผู้สาวงามเหมือนแก้วหลงมักแล้วสาวไข่มันแก้วแนวเฮามักกายเอาพอกะละบอใจดีซื้อพ่อมีหลักกาดองต้องดังเมาภาษาก่อนเดินน้ำฉันก็ทำแก่ดำปวดใจมันทำ เราแก่ดำสัมมาทำตามาตาวันใจขอพี่ใจขอทำมาดังใจก็ดีวัน ทำใจเจ็บก็เคย มีแล้วน้องจะแต่ง มีแล้วน้องจะแต่งฮักจะแกงมาคืนแกงไก่ เจ้าถึงมากันทระหวังเอาชนะสาวสารคาม
พี่ติ๋มเชิญนะครับพี่ติ๋ม
หามเป็นสาวคนงามก็
เชอะเชอะเชอะ
ไปจากเรา
พี่ติ๋มมาช่วยรำหน่อยฝนจะได้ไม่ตก เชอะเชอะเชอะ เชอะเชอะ
สังหาร
เชอะ เชอะ มาแล้ว แฟนคลับขนานจริงแสดง บอกว่าที่มานี่ไม่ไรนะขออยากฟังเพลง60ยังแจ๋ว จัดให้จัดให้ อ้าวครับต่อเลยครับอย่าพึ่งกับ
ยังสวย
ยังเต่งยังตึงตึงตังละน้องเอ้ยขาวจางขาวดังอามวย ยิ้มยังหวานเสียด้วยป้าป่วยยังมองตาแป๋ว
โทใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว60ยังแจ๋ว แจ๋วสิจนหน้าจีบ
ที่แม่มาพร้าวเนื้อตัลน้องเอ้ยมารู้ ไขมันยังดีไขข้อยังแจ่มเยอะ
โทใครจะเชื่อว่าแม่
อายุมากแล้ว50ยังแจ๋ว แจ๋วเสียจนหน้าจีบ หัวใจของอายหักบ่ไหวพาโล มักผู้สาวเซโนตั้งแต่งานผ้าป่า มาจนวันนี้ก็ยังบ่เลิกบ่ลา มาจนวันนี้ก็ยังบ่เลิกบ่ลายังคิดเห็นหน้าอยู่แพ้แวแพ้แว
ให้เห็นต่อไม้อายจึงแบกควานมาใจประสงค์การดา อายจึงมาหา จิตทอดความหาของอายานถูกลอยแพ จิตทอดความหาของอายาน
น้องความพายให้น้องคงบ่แลงน้ำใจเหมือนเซโนบ่มีน้ำสิให้พ่อแม่มาสู่ขอน้องคนงาม สิให้พ่อแม่มาสู่ขอน้องคนงามที่คองบ่ห้ามสิกอดคนงามทันที
หายหากเจ้าจนเราทอพ้นคืออยากมาดังหน้านอนตั้งแต่โดนตะกี้ หากแม่นายใดสิขอรับใช้คนดี
ชะ
หากแม่นายใดสิขอรับใช้คนดีใครข่าวถนนปีนี้มาซื้อคำที่ตลาดเซ โน
เอ้าเชอะ เชอะเอาไอ้หนุ่มเซโน เชอะเชอะโอ้โหพี่ติ๋ม ได้ควงคู่กับสาวเสื้อแดง
คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้
โอ้ย น้อง บ้านเฮา
ให้โชคให้มาให้มั่งให้มี
ภาษาบ้านได้ฟัง หักอายหักน้องบ่จริงบ่จังขอให้อายยังและสมปากแห่งปาน